อะไรที่มันดีเกินจริงเนี่ยมันไม่มาถึงเราหรอก มีคนล้มละลายในตลาดหุ้น มีคนล้มละลายในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ล้มละลายในทองคำมีคนล้มละลายในวงการ cryptocurrency เหมือนกัน มูลค่าที่แท้จริงของ Bitcoin มาจากอะไร มันมีหลายคนถามผมเยอะมากเลยคำถามนี้ มันเป็นเงินที่เสกจากอากาศชัดๆเลย มันไม่มีทรัพย์สินมา back ไม่เข้าใจสิ่งนี้เลย มูลค่าของ Bitcoin มันคล้ายๆกับพวกเครื่องแฟกซ์หรือ Line หรือ Facebook มูลค่ามันมาจาก network ของคนใช้งาน ยิ่ง network ยิ่งใหญ่มูลค่าก็จะยิ่งสูงตาม ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมเป็นคนไทยคนเดียวที่มีเครื่องแฟกซ์ผมก็มันเป็นที่คั่นประตู แต่ถ้าคนทั้งประเทศอย่างน้อย 1 บ้านมีเครื่องแฟกซ์1เครื่องเนี่ยเราสื่อสารกันทั้งประเทศได้เลย หรือจำยุค High Five ได้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเราใช้ High Five พอ Facebook มา network มันย้ายไปที่ Facebook หมดเนี่ย High Five ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์เลย ลองคิดดูว่าตอนแรกๆเนี่ยตอนที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่ใช้มัน คนยังไม่รู้จักมันด้วยซ้ำไป ยังคิดว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ แต่พอผ่านมา 12 ปีเนี่ยตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่เริ่มที่จะเก็บมันเป็นทุนสำรอง PayPal เริ่มที่จะรับมันเป็นตัวสื่อกลางในการชำระค่าสินค้าหรือการบริการ คนใช้มันในการโอนเงินข้ามประเทศมากขึ้น แต่มันมีจำนวนจำกัดเนี่ยมูลค่ามันก็ต้องขึ้นตามหลักเศรษฐศาสตร์ แต่ข้อเสี่ยงก็คือแล้วถ้า Bitcoin เป็น High Five อะมันอาจจะมีเหรียญใหม่ที่เป็น Facebook ขึ้นมา แล้วคนย้าย network ไปหมด เพราะฉะนั้นผม confirm ไม่ได้ 100%ว่า Bitcoin เนี้ยมันเป็น High Five หรือ Facebook นะครับ แต่ที่ผม confirm ได้แน่นอนคือ Social Media มันมาแน่นอน หรือคำว่า cryptocurrency มันมาแน่นอน แต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้ the real winner เนี่ยมันจะเป็นเหรียญไหน ส่วนตัวผมอยู่ในวงการมา 8 ปีแล้ว มันจะมี cycle ของมันที่เรียกว่า Bitcoin halving ซึ่ง 4 ปีเกิด 1 ครั้ง หลังจากนั้น 6 เดือนเนี่ยราคาจะขึ้นอย่างมหาศาลเลย ปรากฏว่าพอเราเริ่มทำการตลาดมาเรื่อยๆเนี่ยราคาก็ขึ้นจริงจาก 3,000 ดอลลาร์ขึ้นไปถึงตอนนี้เกือบ 30,000 ดอลลาร์แล้ว ก็ตามที่คาดไว้ ในปี 2017 คือครั้งหนึ่ง ในปี 2013 คือครั้งหนึ่ง แล้วปี 2020 ปี 2021 เนี่ยมันคือจะเป็นปีทองอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นปรากฏการณ์เฉพาะในวงการ cryptocurrency เท่านั้น นี่คือปัจจัยที่1นะครับคือ Bitcoin halving ปัจจัยที่ 2 ก็คือบริษัทด้านการเงินยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า PayPal ออกมาประกาศรับ Bitcoin แล้วนะครับทำให้ปีหน้าเนี่ยคนทั้งหมดเกือบ 300 ล้านบัญชีที่ใช้ PayPal อยู่เนี่ยจ่ายด้วย Bitcoin ผ่าน PayPal ได้เลย พวกนี้มันเป็นสิ่งที่จะผลักดัน demand หรือ adoption ของ Bitcoin ให้มันโตขึ้น อันนี้มันมี utility ที่แท้จริง มีการใช้งานที่แท้จริงแล้วของ Bitcoin หรือจะเป็นปัจจัยที่ 3 ตอนนี้เนี่ยเงินทุนสถาบันไหลเข้ามาในวงการ Digital Currency เยอะมาก ซึ่งถ้าสมมติเราพูดถึงเงินทุนสถาบันเนี่ยครับ มันไม่เหมือนเงินทุนรายย่อยนะครับที่ซื้อกัน 5 Bitcoin 10 Bitcoin เขาซื้อกันที่ 15,000 Bitcoin อย่างเงี้ยครับ เงินสถาบันมันยังเข้ามาไม่ได้ในตอนแรกเพราะว่ามันมี 2 condition ครับ การที่เงินทุนสถาบันจะไหลเข้ามาได้เนี่ย อย่างแรกคือมันต้องลงทุนในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งตอนแรก Bitcoin มันไม่ถูกไม่ผิดมันเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่มีกฎหมายมารองรับ อย่างที่ 2 คือสถาบันเขาดูแลเงินของคนอื่นแปลว่าต้องมีที่เก็บที่มันปลอดภัย ล่าสุดเนี่ยมีกฎหมายใหม่ที่เรียกว่า OCC ออกมาประกาศว่าให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยเก็บ cryptocurrency ให้กับลูกค้าได้แล้ว แปลว่า condition ที่ 2 เริ่มหายไปแล้ว ปลดล็อกให้กับนักลงทุนสถาบันได้แล้ว คือมีวิธีการเก็บเหรียญที่ปลอดภัยแล้ว แล้วอย่างแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ครับแบงก์ DBS ปีหน้าเขาจะมาเปิดตลาดเหมือน Bitkub เนี่ยครับ Digital Currency Exchange แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแม้แต่สถาบันการเงินยังเข้ามาในวงการนี้แล้วเลย ปัจจัยที่ 4 ก็คือหลังจากมีโควิดนะครับรัฐบาลปริ้นเงินแบบมันมีสิ่งที่เรียกว่า unlimited QE อะปริ้นดอลลาร์ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องมีทองคำมา back อย่าง QE 1เนี่ยเขาใช้เวลา 2 ปีช่วงปี 2008 ในการค่อยๆ inject เงินเข้ามา economy พอลดดอกเบี้ยมันไม่ work แล้ว ปรากฏว่าช่วงโควิดเนี่ยปริ้นเงินเท่ากับ QE 1เนี่ยออกมาเนี่ยภายในไม่กี่วันนะครับยุคแรกใช้เวลา 2 ปี ปี 2020 ไม่กี่วัน แล้วตอนนี้มีสิ่งที่เรียกว่า unlimited QE ถ้าสหรัฐเนี่ยปริ้นเงินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนแบงก์กาโม่เนี่ย QE unlimited QE เนี่ยความเชื่อมั่นตรงนี้มันจะหายไปเรื่อยๆเหมือนกันแล้วคนก็จะเปลี่ยน วิธีการเก็บ ทรัพย์สินของเขาเนี่ยเป็นชนิดอื่น บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เริ่มจาก Tech Company ก่อน เขาก็เริ่มที่จะไม่อยากจะเก็บดอลลาร์แล้ว จะเปลี่ยนดอลลาร์เนี่ยเก็บเป็น Bitcoin มากขึ้นนะครับ เป็นทรัพย์สินของบริษัท รู้ไหมครับ อย่างประเทศไนจีเรีย ประเทศเวเนซุเอลา ประเทศอาร์เจนตินา ตอนนี้ไม่มีใครอยากถือเงินรัฐบาลของเขาเองแล้วนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเฟ้อมาก สมมติคุณเป็นคนรวยที่เวเนซุเอลา มีเงินเป็นหลักพันล้าน ตื่นมาวันหนึ่งนี่ไอ้พันล้านของคุณเนี่ยซื้อขนมปังได้ก้อนเดียว เขาก็จะเลือกที่จะเปลี่ยนทรัพย์สินของเขาเนี่ยเป็น Bitcoin เพื่อที่จะ protect wealth ของตัวเองไม่ให้หายไป แล้วอีก property หนึ่งของ Bitcoin ที่มันดีกว่าทองคำก็คือ สมมติคนรวยที่เวเนซุเอลาบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วประเทศนี้ เงินเฟ้อ1ล้านเปอร์เซ็นต์ย้ายประเทศดีกว่าขนทรัพย์สินทุกอย่างไปที่สนามบินทหารบอกว่าคุณไปได้แต่ไปได้แค่ตัว ตอนนี้คนรวยที่เวเนซุเอลาครับเปลี่ยนทุกอย่างที่เขามีเป็น Bitcoin จำไว้อยู่ในหัว แล้วก็เดินผ่านสนามบินไปได้เลย ด้วย password ที่อยู่ในหัวของเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศใหม่ได้เลย เขาสามารถ transfer wealth ข้ามประเทศได้ เหมือนกับที่เราส่งรูปภาพ อันนี้มันคือเวทมนต์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่คนยุคที่แล้ว หรือระบบการเงินยุคที่แล้วเนี่ยมันทำกันไม่ได้ ต้องพูดก่อนว่าไทม์ไลน์มันคือระยะสั้นหรือระยะยาว ถ้าระยะสั้นเนี่ยครับมันจะมีเหรียญพวก DM ดิจิทัลบาทดิจิทัลหยวนเข้ามา เป็นสิ่งที่เรียกว่า stable coin คือสื่อกลางในการชำระสินค้าหรือการบริการ เพราะราคามันนิ่ง มันเลยเป็นเงินที่ดีกว่า แต่ Bitcoin เนี่ยจะกลายเป็น digital gold สำหรับการเก็บ wealth เหมือนกับทองคำที่สามารถอยู่ร่วมกับเงินบาทได้มันคนละ property กัน แต่ถ้าในระยะยาวจริงๆอะครับคือยิ่ง user base มันยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ย volatility มันจะยิ่ง drop อย่างตอนแรก Bitcoin volatility สูงมาก เพราะว่า user base คนใช้มันน้อย เหมือนกับสระว่ายน้ำ อีกหน่อยถ้า Bitcoin เป็นเหมือนมหาสมุทร user base มันเท่ากับ US dollar เมื่อไหร่ ราคาก็จะนิ่ง รู้ไหมครับว่าจำนวนคนถือ Bitcoin ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย500,000กว่าคนแล้ว จากเมื่อก่อน 10 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นหลักหมื่น จากสระว่ายน้ำมันเริ่มกลายเป็นแม่น้ำแล้ว อีกหน่อยก็จะกลายเป็นมหาสมุทร ในระยะยาวจริงๆเนี่ย Bitcoin จะมาแทนพวก stable coin โดย back โดยอะไร back โดย network ของคนใช้งาน ไม่ได้ back โดยตัวกลางที่สร้างโดยรัฐบาลอีกต่อไป คนจะใช้ cryptocurrency คือคนที่เชื่อมั่นใน logic ของเลข ถ้า1บวก1ยังเท่ากับ2เนี่ยไม่มีใครสามารถโกงระบบนี้ได้ คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า social token โปรเจกต์นี้เนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงวงการ entertainment ทั้งหมดเลย social token คืออะไร ทุกวันนี้เนี่ย บริษัทค่ายเพลงใหญ่ๆ เขา Monetize แค่ layer แรกของศิลปินก็คือเพลง แต่ความจริงลูกค้าเนี่ยหรือแฟนคลับเนี่ยเขาชอบศิลปินมากกว่าแค่ layer เดียวของเขา ไม่ใช่ชอบที่เพลงเขาอย่างเดียว แล้วบัตรจับมือล่ะ รูปภาพที่มันมีจำนวนจำกัดล่ะ layer ข้างบนเนี่ยบริษัทเพลงไม่สามารถ monetize ได้เลยในอดีต พอเรามี social token แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ monetize นะครับ intellectual property ของศิลปินเนี่ยได้มากกว่าเสียงเพลงของเขาแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว Bitkub จะเปิดตลาดที่ชื่อว่า NFT Market นะครับหรือ Fans Token ขึ้นมา แล้วเราก็partner กับ 4 Influencer หลักในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น B The Scar เก๋ไก๋สไลเดอร์ QT Oppa แล้วก็ VR Soul พี่ B The Scar เขาอาจจะบอกว่า โอเค ใครที่ดูวิดีโอผมผ่าน YouTube ผ่าน Facebook วิดีโอเนี่ย สามารถสแกน QR code แล้วก็จะได้รับเหรียญที่เรียกว่า Fans Token สมมติ 1 วิดีโอ 1 เหรียญ แล้วพี่บี้บอกว่าถ้าใครจะให้ผมมาร้องเพลง Happy Birthday แล้วมีชื่อของคุณอยู่ในเพลงเนี่ยต้องอย่างน้อยต้องเอา 1,000 เหรียญมา burn ทิ้ง แปลว่าอย่างน้อยต้องเป็นคนที่ดูวิดีโอเขา 1,000 วิดีโอขึ้นไป ไอ้สายที่ไม่มีเวลามานั่งดูวิดีโอแต่เป็นแฟนคลับเขาก็จะตั้งโต๊ะซื้อครับซึ่ง Bitkub เนี่ยก็จะเป็นตลาดรองเหมือนซื้อขายเหรียญเหมือนซื้อขายหุ้นนะครับ มนุษย์เราจะกลัวสิ่งใหม่ แต่ถ้าใครที่มี mindset ที่เปิดกล้าที่จะเข้ามาศึกษากลุ่มส่วนน้อยกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์ไป ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมมันมีความเสี่ยง ตอนที่ยุคแรกที่บอกว่าฝากเงินในแบงก์ได้ดอกเบี้ย 10%บอกว่าเฮ้ยอย่าเลย อันตรายเก็บเงินที่บ้านดีกว่า อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ ผมอยากจะเตือนทุกคนว่ามันจะมีคนส่วนน้อยที่เอาเทคโนโลยีใหม่ๆ เอาคำพูดใหม่ๆที่แฟนซีไปหลอกคนตลอด AI High Frequency Trading Bitcoin Blockchain ไปหลอกคน ก่อนที่จะลงทุนอะไรเนี่ยหรือเก็งกำไรทางด้านไหนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจอย่าลงทุน
การนำเสนอเนื้อหานี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อชี้นำการลงทุนในทรัพย์สินใดๆ เป็นเพียงการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับสินทรัพย์ประเภท cryptocurrency เท่านั้น การลงทุนในสินทรัพย์ทุกประเภทมีความเสี่ยง ผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนการตัดสินใจลงทุน